ทุกคนเอี่ยวันนี้จะมาแชร์วิธีการเลือกกัวซายังไงไม่ให้ถูกหลอกแน่นอนง่ายๆก็คือหินที่แท้จริงเนี่ยเวลาเสียงกระทบกันมันจะมีเสียง กระทบกันแบบนี้แต๊กแต๊กแต่ก็ไม่เสมอไปบางทีเดี๋ยวนี้มันก็เขาเรียกว่าพลาสติกหรือโพลิเมอร์ที่ทำขึ้นมาก็ค่อนข้าง เรียกว่า มีเทคโนโลยีที่ดีเนาะ บางทีก็อาจจะแตกๆแต่ว่าอันนี้ก็เป็นหลักเบื้องต้นสังเกตที่เสียงอันที่สองคือเราสังเกตไหมคะว่าหินกัวซาโดยธรรมชาติอย่างทรงแบบนี้ที่เป็น traditional อ่ะซึ่งอันนี้มันใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว จะค่อนข้างมีน้ำหนักเพราะฉะนั้นหินจริงๆอ่ะจะมีน้ำหนักตามปริมาตรตามทรงของเขานะอันนี้วิธีที่สองส่วนอันที่สามให้ทุกคนดูนะคะอันนี้คือ texture เนี่ยนี่คือหินสองชิ้นเนี่ยถ้าเรามองซูมมาใกล้ๆไม่แน่ใจว่าเห็นจาก จอมือถือไหม คือหินจริงๆโดยธรรมชาติมันจะมี texture ที่เป็นหินของเขาซึ่งสีมันก็อาจจะไม่สม่ำเสมอหรือมันมีลวดลายตามธรรมชาติของเขาคือถ้าเป็นพลาสติกที่ป่นเข้ามากับพอลิเมอร์หรือว่าเป็นเรซินเนี่ย สีมันจะค่อนข้างเท่ากันเป๊ะ แต่ ก็เหอะเดี๋ยวนี้ก็สามารถทำลวดลายปลอมได้อีกทีนี้เราจะดูยังไงก็คือ ข้อ4ก็คือว่าโดยธรรมชาติของหินโดยเฉพาะหยกเนี่ยอย่างตอนนี้อยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิ 24-25 เนี่ยจับมามันจะมีความเย็นชัดลึกไปที่ผิวซึ่งเวลาเราใช้จริงๆเราไม่ต้องแช่เย็นอย่างที่เราได้ยินคนแชร์กันอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องธรรมชาติของหินจริงๆมันจะมี ความเย็นชัดลึกในตัวมันอยู่แล้วโดยเฉพาะหยกนะอันสุดท้ายก็คือวิธีดูก็คือเราจะต้องดูว่า หินอันนั้นเนี่ย แท้ไม่แท้เราโยนทิ้งได้เลยแต่อันนี้ไม่สามารถโยนทิ้งได้คือโยนทิ้งไปปุ๊บมันจะแตกหินจริงอาจจะแตกอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องระวังอันสุดท้ายเลยที่เราจะรู้ว่าจริงไม่จริงสุดท้ายแนะนำให้ทุกคนไปตรวจเขาเรียกว่าที่สถาบันอัญมณีแห่งประเทศไทยเนาะอีอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกเป๊ะนิดนึงนะเขาจะออก certify มาให้เราค่ะวันนี้ไม่ได้ติดมาก็คือจะเป็นสถาบัน GIT นะก็คือตรวจสอบอัญมณีซึ่งเราจะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนแล้วก็เสียค่าตรวจซึ่งหินหยกกัวซาของอีได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าทั้งมันจะโชว์ทั้งแหล่งที่มาปริมาตรประเภทของหินเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะการันตีได้ดีที่สุดก็คือการส่งตรวจค่ะ certify จากสถาบันเนาะเราจะต้องส่งตรวจที่สถาบันอัญมณีนี้เท่านั้นก็เนี่ยแหละจะเป็นเบสิกเบื้องต้นที่จะบอกได้ว่าหินหยกกัวซาที่เราซื้อหรือว่าแม้กระทั่งประเภทอื่นๆเนี่ยมันจะจริงหรือปลอม วิธีเลือกก็เลือกแบบนี้นะคะก็ใช้ทริคนี้ในการเลือกเบื้องต้น